สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับนนทรีกลการนะครับพี่ทัศน์นี่สวัสดีครับพี่ทัศน์นี่วันนี้พี่ทัศน์เอาแม่บ้านมาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วมาเจ็บๆอีกแล้วนะ คราวที่แล้วแม่บ้านหมดเรียบ
เรื่อง
มีคนมาเหมาไป
เรื่อง
คราวที่แล้วมีคนมาเหมาไป2คัน3คันแล้วก็ยังมีคนมาหาอีกเนาะเหมาคันแรกมาเอาคันที่2เหมาแล้วอีกมาทีครั้งสุดท้ายมารวดเลย
เรื่องเลย
ยกขึ้นรถเลย <laughs> เพราะว่าของพี่ทัศน์เนี่ย รถแม่บ้านคันหนึ่งเท่าไหร่ 2,000 2,500 นะถูกมากเขาบอกนะแม่บ้านญี่ปุ่นนะ
จาก ลองญี่ปุ่น
เนี่ย แข็งๆอย่างเงี้ยเนี่ย พี่ทัศน์จะเลือกรถที่แบบว่าเนี่ย ไออะไรนะเขาเรียกว่าแม่บ้านพันอึดใช่ไหม
จะ
เนี่ยอึดมากนะฮะดูขาตั้งนะรับน้ำหนักได้ประมาณสักเกือบ 20-30 โลอ่ะ มาเจออีกคันหนึ่ง คันนี้นะ นี่คันนี้แม่บ้านทหารเหรอเนี่ย
การทหาร
นี่พกอาวุธนะฮะนี่พกปืนไปเลยตรงนี้หรือเปล่า อันนี้คือที่ใส่เด็กใช่ปะ
แต่เด็ก
อู้เฉพาะเดี๋ยวนะ เฉพาะกระเป๋าเนี่ยเขาซื้อกันผมว่าไม่ต่ำเนี่ยคาร์ซีทเนี่ย 3-4 พันแล้วนะ นี่
ถอดได้เหรอ
คาร์ซีทโดยเฉพาะนะถอดได้ด้วยแล้วนี่อะไรให้เด็กนั่งแล้วคุมกันฝนอย่างเงี้ย
กันฝนญี่ปุ่นก็หนาวอ่ะ
อ๋อให้เด็กนั่งนี่มีที่มองอย่างงี้ รูดซิปไหนพี่ทิพย์พี่ทัศน์ลองรูดซิปดูนะ นี่นะ นี่เดี๋ยวเขาบอกก่อนนะว่าราคาที่จะบอกนี่รวมกระเป๋ายังหรือว่ากระเป๋าขายต่างหาก
รวมครับ
เหรอแล้วถ้าเกิดมีคนขอซื้อกระเป๋าต่างหากได้ไหมเนี่ย
ขายครับ
ฮะ
ขายครับ
ขายด้วย โอ้ขายแล้วรถจักรยานจะไปขายใครอ่ะ เอางี้ดีกว่าซื้อกระเป๋าแถมจักรยานแล้วกัน เท่าไหร่กระเป๋า 4,000
4,000
4,000 แถมจักรยานคันหนึ่ง อย่างนี้ดีกว่า จริงๆนะกระเป๋าเนี่ยแพงนะไม่ใช่ถูกๆเนี่ยให้เด็กนั่งแล้วนี่โอ้โหอยู่ในห้องแอร์เลยนะ เปิดนี้ให้เขาหน่อยให้เขาหายใจหน่อยนี่นะ จริงๆไม่ใช่เด็กนะน้องหมาก็ได้
ครับ
น้องหมาน้องแมวใครที่เลี้ยงหมาพาหมาขี่รถจักรยานเล่นเนี่ย พูดไปพูดมาคันนี้เท่าไหร่
4,000 บาท
4,000 นะนี่ มีการบีบยางให้ดูด้วย <laughs> ทำไมกลัวยางแบนเหรอ
ตัวอย่างแบน
ไฟใช้ได้
ได้ครับ
ปกติเลยนะ โอ้โหบอกว่าไฟใช้ได้ไหมยกโชว์เลยนี่ กระพริบด้วย อ๋อถ้าเกิดมันหลีถ้าเกิดสมมติถ้าล้อปั่นเร็วๆมันจะ ติดแต่ถ้าเกิดปั่นช้าๆจะกระพริบ
กระพริบไฟจ่ายไม่พอ
นะ AN Design นะของญี่ปุ่นเลยนะ นี่ นะ ปั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ปั่นโชว์หน่อยได้ป่ะ นี่ให้พี่ทัศน์ปั่นโชว์เลยอะ เอาอย่างนี้เลยนี่ดีดูขาตั้งเขานะบรรทุกของได้ด้วยนะเดี๋ยวอันนี้เป็นโครงเหล็กเลยนะ แข็งแรงนะนี่ บรรทุกของได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ทัศน์จะปั่นโชว์นะดูซิว่าปั่นได้ไหม นี่ เปิดไฟมันเปิดออโต้เลยป่ะ
การล้อหมุนก็ติดเลยครับ
ตอนร้อนหมูก็ติดเลยเหรอโอ้ไม่ใช่ไปเฉี่ยวจักรยานลมนะนี่ให้พี่ทัศน์ปั่นดูนะดูว่าเขาปั่นกันอย่างนี้นะฮะ อ๋อไฟติดด้วย โอเคเลยโอ้ยนี่สวยนะ โอ้หนักไหมพี่ทัศน์หนักป่ะ
อันนี้เฟรมเหล็กหนักหน่อย
เป็นเฟรมเหล็กใช่ป่ะมันต้องแข็งแรงเนาะหนักอยู่แต่ว่าตอนปั่นแล้วเบาเนาะ
เบาครับ
มีเกียร์ไหม กี่ speed เกียร์ดุมนะ
สาม speed ครับ
3 speed เกียร์ใช้ได้ปกติใช่ป่ะ
ได้ปกติ
นี่หมุนอย่างนี้เดี๋ยวขอดูกระเป๋าอีกทีนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมเอากระเป๋าให้ดูอีกทีนะอเนกประสงค์จริง นี่เปิดออกมานะ ผมว่าซื้อไปเอากระเป๋ายังคุ้มเลยไปใส่จักรยานแม่บ้านของใครอันนี้มันใส่จักรยานแม่บ้านได้ทุกคันไหมเนี่ยหรือว่ามันเฉพาะคันนี้
เฉพาะไอ้ตะเกียบหน้ากว้างนะ
อ๋อต้องเป็นตะเกียบอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่นะ อ๋อนี่มีที่รองขาด้วยนี่
มีครับ
ตรงนี้แบบให้ขาตั้ง
ครับ
โอ้นี่ผ้าคลุม นี่มีที่จับด้วย โอ้อย่างดีเลยว่ะ แน่นหนาเนาะ โอ้โห จริงๆนะ 4,000 บาทใช่ไหม 4,000 ถ้วนๆนะอย่าต่อรองเลยแต่ถ้าอยากต่อได้อีกนะ ต่อให้อีกลดได้นะลดได้ 4,000 ลดได้นะแต่อย่าต่อเลยนะผมว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วอะนะดูดิ เนี่ยเอาไปเลยนะใส่รถกระบะไปเลยเนี่ยเอาไปที่บ้านเนี่ยแถมอันนี้ใส่เบาะนะ ติดเบาะนั่งได้อีกนะ
ติดเบาะนั่งได้
ถ้าคนซื้อเขาอยากให้พี่ทัศน์ติดเบาะให้ได้ป่ะ
อ่า
จ่ายตังค์อ่ะคือ
ผมไม่มีเบาะ
ไปซื้อติดให้อะไรเงี้ย
ก็ต้องซื้อมาเดี๋ยวผมติดให้
ซื้อมาให้ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวคุยกับพี่ทัศน์เดี๋ยวพี่ทัศน์ไปดูให้ก็จ่ายตังค่าเบาะ เนาะ
อ่า
เนี่ย
ถ้าให้ผมซื้อผมซื้อไม่ได้ไม่ถูกใจ
จะไม่ถูกใจ กลัวไม่ถูกใจ
ครับ
มันมีทั้งหนาทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ซื้อมาก็ได้ซื้อเบาะมาเดี๋ยวพี่ทัศน์เอาใส่น็อตแปลงให้ บางทีบอกอยากใส่เลย
ถ้าซื้อมาของใหม่มีอยู่แล้วครับน็อตจะมีมาให้อยู่แล้ว
มีที่ใส่ พี่ทัศน์จะได้ใส่ให้เรียบร้อยอันนี้มีที่ล็อกด้วยเหรอ
มีที่ล็อกครับ
ไหนใช้ได้ไหมเนี่ยที่ล็อก
ได้ครับ
เดี๋ยวนะล็อกปุ๊บเนี่ยล็อกล้อเรียบร้อยเนี่ยล็อกเรียบร้อยนะ
ล็อก ครับ
ปั่นไม่ได้อ่ะเปิดมีกุญแจให้ นี่ชัดเจนนะรู้ไหมผมไปดูจักรยานที่อื่นนะผมไม่กล้ากดล็อกนะ
ครับ
ผมกลัวเลยไหมกดไปไม่เปิดไม่ได้ <laughs> สวยเลย
ต้องดูว่ามีกุญแจเสียบอยู่เปล่า
ไปล็อกของเขา นะ นี่บางทีกุญแจเขาเสียบมาคนละดอกด้วย <laughs> ฮะนี่นะฮะ 4,000 บาทถ้วนนะใครสนใจนะมาดูได้เลยจักรยานแม่บ้านถูกๆนี้เอ้ยแล้วอีกคันหนึ่งเท่าไหร่อีก2คันเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นเป็นอลูก็ราคาเดียวกัน
เมื่อกี้ ฮะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเท่าไหร่
4,000
4,000 บาทอู้ 4,000 บาทเอาคันนี้ไม่ดีเหรอเนี่ย 4,000 บาทอาลูใช่ไหม
อลู
อาลูก็ 4,000 บาทเหมือนกัน
ครับ
เหรออ๋อถ้าเป็นแม่บ้านอลูก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดเหล็กประมาณ 2,000 บาท
อ่าเป็นรถธรรมดาทั่วไปนะก็อยู่ประมาณ 2,500ญี่ปุ่น
2,500 รถธรรมดาของญี่ปุ่นนะ มีเกียร์มีอะไรอย่างนี้
มีเกียร์ก็ อยู่ที่2,800ถ้าเปลี่ยนยางก็3,000ประมาณอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ อันนี้คือเป็นเฟรมเหล็ก
เป็นเฟรมเหล็ก
แต่ถ้าเป็นอลูก็ตกประมาณนี้ 3,000 4,000 บาท
ครับ
4,000 กว่าบาทเพราะมันเป็นอลูมันเบากว่า
เรา
ใช่ไหมนะแต่ไปดูกันนี่คันนี้ เป็นเฟรมอลูนะ คือจะเห็นได้ว่ามันต่างกันนะ แต่ขาเป็นเหล็กใช่ไหม
เหล็ก
เป็นเกียร์ดุมด้วย
เกียร์ดม
คันนี้ก็ 4,000 บาท
ครับ
นะโอ้ตะกร้าใหญ่มากเลย
ของเดิมเป็นตะกร้าเด็กแบบนั้นนะครับแต่ทีนี้มัน ไม่มีมาก็เลยเอานี้ใส่ให้
อ๋ออันนี้พร้อมตะกร้าแล้วราคานี้
ของตะกร้าครับ
นะนี่นะฮะ 4,000 บาทนะคันนี้นะ นี่นะฮะ
ก็เลย
คือต้องบอกไว้ก่อนนะบางคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมบางที่ 2,500 อันนั้นคือเฟรมเหล็ก นะอันนี้ พวงมาลัยกว้างๆนะกว้างมากเลยดูดิ อ๋อ อ่ะนี่นะฮะจักรยานแม่บ้านนะแล้วก็มีคันหนึ่งกำลังทำอยู่นะ กำลังทำอยู่เนาะ เฟรมเหล็กป่ะ
ตัวนี้เฟรมมาโลครับ
ใจแอน ใจแอนก็เฟรมอลูโอ้นี่ใจแอนคันนี้สวยมากเลยเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวต้องเช็คก่อนอันนี้เพิ่งเข้ามา
ครับ ถูกเข้ามา
โอ้แต่ใจแอนนี่สวยนะจองไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยใจแอนเนี่ย
แต่ยังไม่รู้ต้นทุนเพราะว่า
ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องทำก่อน
ต้องทำก่อน
ตามประสบการณ์แล้วถ้าทำแล้วประมาณเท่าไหร่ตามประสบการณ์ ยังไม่บอกเลย
ก็อยู่ประมาณ4,000
ประมาณนั้น เนาะอาจจะถูกกว่านั้น
ก็
หรืออาจจะแพงกว่านั้นแล้วแต่ว่าอยากให้ใส่แบบไหน
ครับ
ดีแค่ไหนแต่เดี๋ยวขอทำก่อนแต่ที่แน่ๆใจแอนสวยเนาะ
ครับ
นี่ผมเพิ่งเคยเห็นจักรยานแม่บ้านใจแอนครั้งแรกนะเนี่ย ปกติจะเห็นแต่พวกบิสโตนเมียตะอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะโอเคนะฮะ 4,000 บาทนะคันนู้นนะมีกระเป๋าให้เรียบร้อยกระเป๋าเด็กกระเป๋าใส่น้องหมาใส่น้องแมวได้หมดนะพาไปเที่ยวเนาะเป็นความสุขของเจ้าของนะ ดูได้เลยนะฮะ นี่ เปิดมาแล้ว